คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรทำตาม
เฮียโงกุลแม่งควันลอยเต็มหน้าเลย <laughs> เอาล่ะท่านผู้ชมครับเกมนี้ Eastern Iceland นะ Welcome to Iceland นะท่านผู้ชมนะสำหรับเกมนี้ เกมนี้ครับท่านผู้ชมครับนะห่างหายกันไปนานเดี๋ยวมาดูด้านในกันดีกว่านะสำหรับตัวรูปแบบเกมสัญลักษณ์ที่เปลี่ยนสำหรับ free spin นะท่านผู้ชมครับ ด้านในเป็นรูปแบบที่เราเข้าสามตัวเข้าไปนะแล้วก็สัญลักษณ์หนึ่ง free spin หนึ่งครั้ง ได้สูงสุดเจ็ดแถวครับท่านผู้ชมครับสำหรับเกมนี้ มีรูปแบบอยู่สามรูปแบบนะท่านผู้ชมครับนะมีหมุนแล้วก็เพิ่มสองแถวเพิ่มสองแถวนะเป็นเจ็ดแถว เออโอ้ ลมตีขยายวายครับท่านผู้ชมนะสองกับสี่นะสำหรับตัวนี้เกมนี้ และรูปแบบเกมที่จ่ายเยอะที่สุดก็จะเป็นตัวสีแดงนะท่านผู้ชมนะรองลงมาเป็นจิ้งจอกกบแล้วก็น้องกบอีกรอบหนึ่งแล้วก็เต่านะซิลตัวสีฟ้าและสัญลักษณ์ต่ำสี่ตัวสำหรับเกมนี้มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด playline ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็สำหรับตัวที่เพิ่มขยายแถวขึ้นไปก็มี หกสิบห้า playline นะ สูงสุด ตอนแรกมันมีเท่าไหร่มีสามใช่ปะสามเป็นห้า ห้ามีทั้งหมด หกสิบห้า playline แล้วก็เจ็ด เจ็ดแถวมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสาม playline ครับท่านผู้ชมนะสำหรับเกมนี้แน่นๆครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูกันครับรอบนี้เรามีทุนกลับมาอีกแล้วโอ้โหหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบหกบาท ลุยกันเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมครับเนอะเดี๋ยวเล่นกันที่สามสิบก่อนดีไหม ห้าสิบไปเลยแล้วกันนะ เริ่มรันกันเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะมาเริ่มแรกก็หมุนสวยครับ ดูดไปแล้วพ่นมา เฮ้ยโอ้โหน้องกบไม่มาครับกบไม่มาก็จบดิ กบไม่มาก็จบดินะ ตอนแรกเราต้องเข้าสามแถวแรกก่อนนะท่านผู้ชมครับนะสำหรับลิตรหนึ่งลิตรสองลิตรสามนะเพื่อที่เราจะไปเอา free spin สำหรับการดูดเข้ามา นั่นแหละ โอ้โห มาวะ ดูดมาแล้ววะ พ่นมา รอบนี้ แถวสองครับท่านผู้ชม เย้ย ไม่มาวะ ต่อแล้วกันครับ Easter Island น้องกบมาเป็นที่เรียบร้อย กบจ๋ากบจ๋า กบ กบเพิ่มมา โอ้โหไอ้เหี้ย แถวแรกว่ะที่เสียดาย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 ตอนนี้ปั่นไปห้าร้อยบาทแล้วท่านผู้ชมครับนะ โอ้ไม่มีซื้อ free spin นะสำหรับเกมนี้ ไหลอย่างเดียว ยาวไปครับท่านผู้ชม ดูกันว่าจะแตกไหมเฮ้ยจิ้งจอกจิ้งจอกแถวสาม แถวสามมาเออสวยแถวสามมา สวยครับสวยครับสวยสวยสวยได้ตัวจิ้งจอกด้วยร้อยหนึ่งดูดเข้ามา แล้วพ่นออก จิ้งจอก แถวสามไอ้เหี้ยแถวสามโอ้โห อะไรวะ ตัวตัวต่ำอีกไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาตัวแพงเอาตัวแพง เอาตัวแพง ไหลไปก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมนะโอ้ยากว่ะจิ้งจอกมาเฮียเอ้ย เต่าไม่โผล่ว่ะ ต้องรอมันโหดนะเฮ้อ เฮ้ยเต่าเต่าสวยเต่ามาว่ะท่านผู้ชมครับ โอเค nice ดูดมา สวย ปล่อยเต่ามา เออหือแล้ว แล้ว มาครับท่านผู้ชมครับนะ เพิ่มหรือเปล่า ไม่เพิ่มว่ะโอ้ต้องเป็นเต่าเท่านั้นว่ะถึงจะเพิ่มว่ะ จบแล้ว สัญลักษณ์ต่ำด้วยสัญลักษณ์ต่ำด้วยโอ้ nice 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 แล้วตอนนี้เพิ่มสสองแถวด้วยนะท่านผู้ชมครับนะ โอเคดูดมาครับ พ่นมา สวย เพิ่มมาอีก แล้ว เรียบร้อย แน่นๆไหม แน่นๆไปดิ บึ้มไปแล้ววายเข้าครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเชยได้มาเจ็ดร้อยหกสิบบาทครับ โอ้โหยิ่งอย่างน้อยมันต้องได้ห้าแถวอ่ะท่านผู้ชมครับเพื่อเพิ่มสัญลักษณ์สองสัญลักษณ์สามเนอะ ลิตรสี่ลิตรห้านะท่านผู้ชม ไหลโอ้โหไหลยากจัดเลยว่ะ เต่ามา เต่ามา อืมได้แค่สามแถวครับ หมุนรีหมุนรีหมุนรีรอบนี้หมุนรี เต่ามาห้าแถว ห้าแถวไปดิแถวสามโอ้ โห เว้ย แล้วแถวนี้มาไหมไม่มาครับนะขาดลิตรสี่เท่านั้นว่ะ จะจบแล้วว่ะท่านผู้ชมครับนะ จะรอดไหมอือหือ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ หมุนต่อครับท่านผู้ชมครับนะ ขาดทุนไปหนึ่งพันว่ะ อือหือ ยี่สิบบาทน้องกบกบมากบมากบกบ ไอ้เฮ้ยได้แถวเดียว โอ้ยากนะยากนะเกมนี้ เคยเล่นไปนานแล้วนะท่านผู้ชมนะผมได้เต่ามา เย็ดกบ เย็ดเป็ด เย็ดเป็ด เต่าฟ้า อือหือจิ้งจอกก็ได้ ไม่มาเลยว่ะท่านผู้ชม หมุนต่อครับท่านผู้ชมครับนะ <laughs> ระหว่างรอนะท่านผู้ชมครับนะสำหรับตัวโปรโมชั่น Pragmatic Play ครับท่านผู้ชมครับนะแล้วก็สำหรับตัวโปรโมชั่นของค่ายโจ๊กเกอร์อ่ะ ตอนนี้มีรางวัล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใครที่สนใจก็เข้าไปรับกันได้ครับแล้ว สัญลักษณ์แพง สัญลักษณ์แพง โอ้เต่า เต่าแถวแรกท่านผู้ชมโอ้ยเกมนี้นะท่านผู้ชมครับนะถ้าแตกนี่คือแตกเยอะจริงครับแต่ต้องอย่างน้อยต้องได้ห้าแถวก่อนไม่รู้แม่งจะปั่นให้กูได้เมื่อไหร่ แล้ว แล้วไม่มาครับโอ้ได้สามแถววะ หยาบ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  ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่นะต้องเดี๋ยวต้องดูกันเออเขียวมาเขียวอีก ไอ้เหี้ยลีดสี่ไม่ออกว่ะ โอ้ ลีดสี่ไม่ออกเลยว่ะท่านผู้ชม อือ อือ เอาละม่วงมาครับท่านผู้ชมครับแล้ว ดูดไป ดูดไป ม่วงมาม่วงม่วง ม่วงไอ้เหี้ยม่วงโอ้สองร้อยยี่สิบบาทครับท่านผู้ชม ไม่มาไหวไอ้เหี้ยเพิ่มเบ็ดแล้วกัน เพิ่มไปที่หนึ่งร้อยบาทแล้วกันนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูกันมา อือหือเกือบได้เกือบได้ โอ้พอเพิ่มเพิ่มเบ็ดมาแน่นอนครับแน่นๆไป แน่นๆไปไหลไปครับท่านผู้ชม อีสเตอร์ อีสเตอร์โอ้โห สี่สิบบาท ดูดมาครับท่านผู้ชมครับปั่นมา ลุ้นตัวไม่แพงอีกแล้วว่ะ โอ้โหแถวสี่ แถวสี่ครับเรียบร้อยสองร้อยยี่สิบบาท อือหือ ขาดทุนแน่นอนว่ะเต่ามาไหมไม่มาด้วย โอ้หยาบครับแล้วสัญลักษณ์ มาว่ะ มาว่ะเฮียได้ได้สองแถวว่ะได้บวกสองแถวว่ะท่านผู้ชมครับ โอเค บวกเพิ่มมา ไหลเพิ่มมา เพิ่มแถวมาเป็นที่เรียบร้อย มาแถวสี่สวย แถวห้า สวยครับท่านผู้ชม nice เก้าร้อยสี่สิบบาทครับอืม โอ้ยได้ได้กลับคืนมาว่ะแต่ยังไม่ได้เยอะว่ะ เฮ้ยโอ้ยเอ้ย เต่าหมาเต่า เต่าเช็ดเป็ดเอ้ยเต่าไม่เข้าสามร้อยหกสิบบาทท่านผู้ชม เต่ามาครับรอบนี้ เต่า เต่า โอ้โหเหี้ยเต่าไม่ตรงลีดครับถ้าถ้าเข้าตรงกลางนี่ถือว่า เอาเรื่องอยู่จิ้งจอกก็ได้อะไรก็ได้ตัวแพงก็ได้ เดี๋ยวเล่นอีก สามพัน แล้วกันนะท่านผู้ชมครับ สองพัน ก็ได้ถ้าไม่ได้จริงๆก็ลาจากครับ โอ้โห ปั่นมานานแล้วท่านผู้ชมครับนะไม่ได้สักทีว่ะ เฮ้ย โอ้โหเย้ยได้เพิ่มสองแถวเองว่ะท่านผู้ชมครับ หยาบแล้วไหลไป พ่นมา แถวแรก แถวแรกยังไงสวยแถวสองโอ้โหเหี้ยโอ้โหจบครับจบ จบในจบ จบในจบว่ะ ม่วงมา ลุ้นเอาครับตอนนี้แถวสามแถวสี่มาแล้วแถวห้ามาไหม โอ้โหแถวห้าไม่เข้า หัวใจครับท่านผู้ชม เพิ่มสองแถวมา เต็มลิตรเต็มลิตรเต็มลิตรขอเต็มลิตรขอเต็มลิตร เต็มลิตรวายเข้าด้วยวายเข้าด้วย แล้ว เออ สวย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทครับท่านผู้ชมโอ้โห ขอ ขอ ขอหน่อยเหอะลดเบ็ดเหลือห้าสิบบาทแล้วกันนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูกัน ไม่ได้จริงๆก็พอเพียงเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาไปปั้นเกมอื่นดีกว่าท่านผู้ชมนะ Easter Island สงสัยไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมครับ อือหือตัวแพงจะออกก็ไม่ออกให้สักที เฮ้ย ไหลไป ดูกันนะครับสองร้อยสุดท้าย มาไหม มาไหมแถวสี่ โอ้ ดูดครับดูดดูดไปดูดไป โอ้ โอ้โหลีดสี่อีกแล้ว ปามา เฮ้ย หยาบว่ะท่านผู้ชม หยาบว่ะ หยาบว่ะม่วงมา ม่วงไม่มาว่ะปาเต่ามาเต่าเต่าแถวสี่สวยแถวห้า แถวห้าโอ้ยเหี้ยแถวห้าไม่เข้า โอ้มาครับท่านผู้ชมครับก่อนจากลาครับท่านผู้ชมขอวายแน่นๆมาหน่อย เพิ่มสองแถวก็ยังดี โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย เกลือจัด เกลือจัด มาอีกรอบว่ะรอบนี้มาไหม ไม่เข้าอ่ะเอ้ย พ่นมา นั่นแหละ ขาดไม่กี่สัญลักษณ์ว่ะท่านผู้ชมครับ ขออีกหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะ ขออีกหน่อย ไม่ได้จริงๆก็ราครับท่านผู้ชม อีกสองร้อยห้าสิบอีกสี่หมุนครับท่านผู้ชมครับ หมุนนี้ หมุนนี้ มาไหม มาไหม ไม่มาครับแถว C อีกแล้ว สุดท้ายครับท่านผู้ชม สุดท้ายครับโอ้ไม่ได้อะไรเลยว่ะเสีย สองพัน ว่ะเกมนี้ เต้ามา โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหลิสสี่อีกแล้วผิดหวังว่ะท่านผู้ชมครับเกมนี้ ผิดหวังว่ะ โอ้ ลิสสี่มาลิสสี่มา ลิสสี่อีกแล้วไอ้เฮียลิสสี่มันเป็นเฮียอะไรวะ โอ้พอเลยกันนะท่านผู้ชมครับนะ Easter Island สำหรับเกมนี้นะท่านผู้ชมครับนะอย่างน้อยต้องได้ห้าแถวก่อนนะถึงจะเพิ่มเป็นเจ็ดแถวขึ้นนะสำหรับ payline นะท่านผู้ชมครับนะ โอ้ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กับไซย่าพาบวก V สอง ด้วยสำหรับเกมนี้ขาดทุนครับท่านผู้ชมครับนะขาดทุนไป สองพัน ไม่ไม่ดิขาดทุนไปเท่าไหร่วะ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะท่านผู้ชมนะจาก หมื่นเจ็ดพัน เอาเป็นว่าเกมนี้พอเมนเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าไปลุยกับ พี จี ดีกว่าท่านผู้ชมนะ พี จี ไปเล่น พี จี กันดีกว่าบ๊ายบายครับท่านผู้ชมครับนะสำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้ละท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอกันครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชมครับ